John Austin นักทฤษฎีกฎหมายชาวอังกฤษ
จอห์น ออสติน เกิดเมื่อวันที่ สาม มีนาคม พุทธศักราช สองพันสามร้อยสามสิบสาม ที่คริตติ้งมันซัฟโฟล์ก ประเทศอังกฤษ และเสียชีวิตเมื่อเดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสอง ที่เวย์บริดจ์ เซอร์รีย์ เป็นนักกฎหมายชาวอังกฤษที่มีงานเขียนโดยเฉพาะเรื่อง The Proven of Precedent Determined พุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า ซึ่งสนับสนุนคำจำกัดความของกฎหมายในฐานะรูปแบบหนึ่งของคำสั่ง และพยายามแยกแยะกฎหมายเชิงบวกออกจากศีลธรรม เขามีอิทธิพลน้อยมากในช่วงชีวิตของเขา นอกวงจรของผู้สนับสนุนประโยชน์นิยมของเจเรมี เบนเธม อำนาจของเขามาจากหลังเขาเสียชีวิต
สำนักของ John Austin แนวคิด จอห์น ออสติน ผู้มีแนวคิดในแนวสำนักกฎหมายบ้านเมืองคนสำคัญในประเทศอังกฤษ โดยออสตินเห็นว่าการศึกษากฎหมายควรศึกษาค้นหาหลักทั่วไปของกฎหมาย การศึกษาค้นหาหลักทั่วไปของกฎหมายทำได้โดยนำศัพท์ทับกฎหมายหรือถ้อยคำทางกฎหมายที่มีลักษณะทั่วไปมาอธิบายหรือแยกแยะความหมาย อาทิคำว่า สิทธิ สุจริต ทุจริต ทรัพย์สิน กระทำผิด ความรับผิด และอื่น ๆ เป็นต้น วิธีการศึกษาที่เน้นการแยกแยะคำเช่นนี้ เรียกกันว่าเป็นการศึกษาแบบ Analytical Jurisprudence แต่การที่จะอธิบายถ้อยคำทางกฎหมายนั้น จอห์น ออสติน ถิ่นต้นด้วยการอธิบายคำว่ากฎหมายเสียก่อน ซึ่งเขาอธิบายว่ากฎหมายคือคำสั่งของรัฐาธิปัตย์ อันเป็นความคิดแบบสำนักกฎหมายบ้านเมือง
แนวคิดหรือหลักเกณฑ์ จอห์น ออสติน เป็นนักคิดสำคัญแห่งสำนักกฎหมายบ้านเมือง ซึ่งเสนอว่า การศึกษากฎหมายควรศึกษาหลักทั่วไปของกฎหมาย ใช้วิธีวิเคราะห์ถ้อยคำทางกฎหมาย เช่น สิทธิ ทรัพย์สิน ความรับผิด เป็นต้น เริ่มต้นด้วยการอธิบายว่ากฎหมายคือคำสั่งของรัฐาธิปัตย์ การแบ่งประเภทของกฎหมาย ออสตินแบ่งกฎหมายออกเป็นสองประเภทใหญ่ กฎหมายศักดิ์สิทธิ์ พระเจ้ากำหนดใช้กับมนุษย์ กฎหมายที่มนุษย์กำหนดใช้กับมนุษย์ด้วยกัน ซึ่งแยกย่อยได้อีกสองกลุ่ม กอไก่ ผู้มีอำนาจทางการเมืองกำหนด เช่น รัฐบาล เทศบาล ขอไข่ บุคคลทั่วไปกำหนดใช้ในวงจำกัด เช่น พ่อแม่กับลูก ครูกับศิษย์ เจ้านายกับลูกจ้าง แต่ไม่ถือเป็นกฎหมายที่แท้จริง ความหมายของคำสั่ง คำสั่งคือการแสดงเจตนาให้ผู้อื่นกระทำหรือละเว้น และมีโทษ หากไม่ทำตาม ผู้รับคำสั่งต้องถูกผูกพัน ไม่ใช่ทำตามเพราะเชื่อว่าถูกต้อง คำสั่งทั่วไปที่ใช้บังคับหลายคนและวางกฎเกณฑ์ทั่วไปเท่านั้นจึงจะถือว่าเป็นกฎหมายที่แท้จริง กฎหมายที่แท้จริง ต้องเป็นคำสั่งทั่วไปจากรัฏฐาธิปัตย์โดยตรงหรือโดยอ้อม อาจรวมถึงกฎหมายที่ออกโดยองค์กรที่รัฏฐาธิปัตย์มอบอำนาจให้ เช่น เทศบาล จารีตประเพณีที่รัฐยอมรับให้ใช้เป็นกฎหมาย ไม่รวมกฎหมายระหว่างประเทศ เพราะไม่ใช่คำสั่งของรัฏฐาธิปัตย์ เป็นเพียง positive morality หรือแนวทางปฏิบัติทางศีลธรรม
แม้แนวคิดของออสตินจะพัฒนาขึ้นในยุคที่ระบบกฎหมายยังเน้นอำนาจเด็ดขาด แต่สามารถนำมาเปรียบเทียบหรือวิพากษ์แนวคิดกับรัฐธรรมนูญไทยได้ ดังนี้ หนึ่ง รัฐธรรมนูญไทยไม่ได้ถือว่าผู้มีอำนาจคือผู้กำหนดกฎหมายสูงสุดเพียงฝ่ายเดียว ในประเทศไทยผู้ใช้อำนาจสูงสุดคือ ประชาชน โดยผ่านตัวแทน เช่น รัฐสภา รัฐธรรมนูญไทยให้ความสำคัญกับนิติรัฐและหลักสิทธิมนุษยชน สอง รัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดไม่ใช่แค่คำสั่งของผู้มีอำนาจ ออสตินไม่ได้มีน้ำหนักกับกฎหมายรัฐธรรมนูญที่เกิดจากความเห็นชอบธรรมทางศีลธรรม หรือการมีส่วนร่วมของประชาชน เท่ากับการใช้กำลังหรืออำนาจ ขัดกับหลักการประชาธิปไตยในรัฐธรรมนูญไทยที่อำนาจรัฐมาจากประชาชน สาม แนวคิดของออสตินอาจอธิบายได้ในยุคที่ไทยมีการรัฐประหาร ในช่วงที่มีการรัฐประหารรัฐธรรมนูญถูกฉีก และอำนาจอยู่ในมือของคณะรัฐประหาร ซึ่งอาจตีความว่าเป็นผู้มีอำนาจอธิปไตย ตามแนวคิดของออสติน แต่การยอมรับจากประชาชนในระยะยาวไม่ยั่งยืน ทำให้แนวคิดของออสตินไม่สามารถรองรับโครงสร้างประชาธิปไตยสมัยใหม่ได้ทั้งหมด
กล่าวโดยสรุป ความคิดของ John Austin เน้นว่ากฎหมายคือคำสั่งของผู้มีอำนาจสูงสุดหรือรัฏฐาธิปัตย์ หากไม่ปฏิบัติตามคำสั่งก็จะถูกลงโทษ และเฉพาะคำสั่งที่มีลักษณะทั่วไปเท่านั้น จึงจะถือว่าเป็นกฎหมายบ้านเมือง ตามที่ออสตินเรียกว่ากฎหมายที่แท้จริง ดังนั้น จารีตประเพณี กฎหมายรัฐธรรมนูญ หรือกฎหมายระหว่างประเทศก็ดี เมื่อมิได้บัญญัติโดยรัฏฐาธิปัตย์จึงไม่ใช่กฎหมายที่แท้จริง มีข้อสังเกตว่า แนวความคิดของออสตินนั้นเน้นอธิบายกฎหมายจากความสัมพันธ์ระหว่างคำสั่งและมาตรการลงโทษ หมายความว่าถ้าไม่ปฏิบัติตามคำสั่งก็มีโอกาสที่จะถูกลงโทษได้ โทษในความหมายของออสตินหมายถึงสภาพที่เป็นอันตราย ความเจ็บปวด หรือผลร้ายอย่างอื่น ที่จะมีผลเกิดขึ้นเมื่อไม่ปฏิบัติตามคำสั่ง ซึ่งโทษที่จะได้รับนี้จะต้องเป็นไปในทางปฏิบัติด้วย คือจะต้องให้ประชาชนสามารถที่จะรู้ได้ว่าหากดำเนินฝืนคำสั่งจะต้องได้รับโทษ แต่ถ้าไม่อยู่ในวิสัยที่จะลงโทษได้เลยคำสั่งนั้นก็เป็นเพียงการแสดงความประสงค์เท่านั้น นี่คือภาพรวมกฎหมายที่แท้จริงของ John Austin ค่ะ